วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ้ย ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า กำลังจะไปขึ้นรถหน้าห้าง กำลังจะไปขึ้นรถหน้าห้างจ้าไปหมอชิด สวัสดีค่ะ จองตั๋วไว้ จองตั๋วไว้สอง สามทุ่ม ไปลำปาง จะไปต่างจังหวัดนะจ๊ะ รถสองทุ่ม เอ้ย รถสามทุ่ม ออกจากหมอชิด ไปถึงต่างจังหวัดลำปางก็คง ตีห้าครึ่ง ตอนนี้กำลังจะเดินออกหน้าห้างแล้ว ออกมาแล้ว เดี๋ยวไปรอรถกัน สวัสดีค่ะ มีใครมาบ้าง ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นนะ นั่นน่ะ ตรงนั้นเป็นป้ายรถเมล์ ไปทางนู้น สวัสดีค่ะ ป้ายรถเมล์หน้าห้าง สายเก้าหกกับปอหนึ่งสี่ห้า อืม เดินออกมาหน้าห้างแล้ว เห็นไหมเห็นไหม อืม เมื่อกี้เดินออกมาจากทางนู้น ประตูนู้นจ้า เดี๋ยวจะไปหมอชิด นั่งรอรถเมล์จ้ะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งน้อมจิตนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งน้อมจิต ตอนนี้อยู่กรุงเทพอุ๊ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชา P R I P L E P สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome Welcome กำลังรอรถเมล์ไปหมอชิตจ้า อยู่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะไปต่างจังหวัด จองตั๋วรถไว้สามทุ่ม สวัสดีค่ะ <laughs> ชูคาตา เหงื่อไหลเลยเดินออกมาเหงื่อย้อยเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลงเรือมาที่ท่าวัดศรีบุญเรืองค่ะ ลงเรือมาที่ท่าวัดศรีบุญเรือง แล้วมาขึ้นท่า นี่ ท่าที่มีห้าง <laughs> โอ้ยดูเหงื่อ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 เป็นน้ำเลยเหงื่อ รอรถเมล์จะมาจากทางนู้น มาจากทางนู้น โอ้ ร้อนร้อนร้อน เดินผ่านห้างมา <laughs> ดูช่องผมได้ครับ คุณ P R I P L E P อยู่ช่องไหนจ๊ะ ช่องชื่อนี้เหรอจ๊ะ ช่องชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อช่องอะไรคะ อ๋อ ช่องเนี้ยเหรอ <laughs> อย่าลืมกดติดตาม เอ้ย กด subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์ กด subscribe ขอบคุณมากค่ะ เหงื่อออก <laughs> ดูได้จ้า <laughs> เหงื่อออกเต็มหน้าเลย <laughs> เดินมาจากท่าเรือ <laughs> สวัสดีค่ะ เอ๊ขอบคุณนะคะ ให้เฟรนช์ฟรายอ่ะ ให้อะไร <laughs> ให้กล่องอะไรมา ขอบคุณค่ะ สะพายเป้ไป สะพายเป้ไปใบหนึ่ง
ลาดพร้าวเซ็นทรัลเซ็นทรัลเลยค่ะลาดพร้าวผ่านทุกซอยนะคะเซ็นทรัลเลยจ้า
นี่
ลาดพร้าวผ่านทุกซอยเลยจ้า
ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ รอรถยังไม่มาเลย ช่องทำเกี่ยวกับอะไรคะ โอ้ อ๋อ ให้สัญลักษณ์ YouTube มา อ๋อทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุปิยา สวัสดีค่ะ คุณสุปิยา ทักทายค่ะ <laughs> คุณสุปริยาสุรวิทย์ ตอนนี้กำลังรอรถเมล์ <laughs> ไปหมอชิตจ้า อยู่หน้าห้างนะคะเนี่ยนั่งหน้า นั่งป้ายรถเมล์หน้าห้าง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นห้างไหมเห็นห้างไหม <laughs> อืม สวัสดีค่ะ โอ้ มีลมค่อยดีหน่อย ลมพัดมาค่อยดีหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนโฮลี่ โฮ โฮ โฮลิ โฮ โฮลิเหรอ โฮลิเวอร์ คนจังหวัดไหนเนี่ยจ้า คนกรุงเทพ คนกรุงเทพค่ะ จะไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมแม่ ไปดูแลแม่ อยู่กรุงเทพนี่แหละ <laughs> กำลังจะไปต่างจังหวัดจ้า ไปหาแม่ รอรถ รถเมล์สายเก้าหก แอสวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ คุณสุปิยา สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนี่ย T R I P L E P ให้ ให้ตุ๊กตามาด้วย <laughs> ให้ตุ๊กตามาด้วย ไม่รู้รถจะมาเมื่อไหร่ รถเมล์จะมาจากทางนู้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เต่า เต่า <laughs> มีเต่า <laughs> มีเต่าด้วยเหรอที่บ้านมีเต่าเหรอคะ ที่บ้านมีเต่าเหรอคะคุณ อ๋อ มีกี่ตัวล่ะ <laughs> มีกี่ตัว มีเต่ากี่ตัวคะ เลี้ยงยากไหม <laughs> ให้มันกินผักใช่ไหมคะ ให้เต่ากินผัก จ้า ใช่ใช่ โอ้ มีตั้งสิบสองตัวแน่ เออ สวัสดีค่ะคุณนิดา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณนิดา สวัสดีค่ะ รอรถเมล์ยังไม่มา เลี้ยงเต่าสนุกไหม <laughs> เลี้ยงเต่าสนุกไหมคะ ให้เต่ากินอะไรคะ ผักบุ้งเหรอ ผัก ผักต่างๆ ผักผลไม้ เต่ากินผักผลไม้ บาก บาก ยากหรือบาก อ๋อ ใช่ใช่จ้า รถเมล์ยังไม่มาเลย มีแต่คันอื่น มีแต่คันอื่นมา เนี่ยให้ดูดูสิค่ะ เนี่ย ดูดิ <laughs> ไม่ใช่คันที่เราจะไป อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ คันนี้ไม่ใช่ คันนี้ไปไม่ถึง ไปไม่ได้ เย่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ คนละเบอร์ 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 <laughs> คนละเลข อ๋อ สวัสดีค่ะ โอ้ยดีใจจังเลย มีเพื่อนคุยหลายคนเลย สวัสดีค่ะ รอรถรอรถจ้า ปิดแมสก่อน รถมาเยอะ เอ้ยรถมาเยอะ ควันรถเยอะ คันที่เราจะไปยังไม่มาเลย ปิดแมสก่อนรถมาหลายคัน มีควันรถเยอะ สวัสดีค่ะ <laughs> เลี้ยงเต่าให้กินอาหารกี่มื้อคะเนี่ย จองตั๋วไว้สามทุ่ม รถออกสามทุ่ม สอง สองเหรอ สองเหรอคะ ใช่ ใช่ จ้า อยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย <laughs> รถทัวร์ออกสามทุ่มต้องไปเร็วๆ ต้องไปเร็วๆ เดี๋ยวรถติด ผ่าน ผ่านสวนจตุจักรด้วยนะ เพราะเราไปขึ้นที่หมอชิด อายุ อายุไทยยา อายุทยา <laughs> อยุธยาเหรอคะ อายุทยา อายุทยา จ้า รถยังไม่มาเลย นั่งอยู่ป้ายรถเมล์รถยังไม่มา นี่ มาแต่คันอื่นเห็นไหม บายบาย ไปแล้วเหรอ โชคดีนะคะ คราวหน้าไลฟ์สดเจอกันนะ จะได้เจอกันหรือเปล่า <laughs> อย่าลืม subscribe นะคะ จะได้เจอกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยดีนะ ยังมีลมพัดอ่ะ ไม่งั้นมันร้อนแย่เลย โอ้ยเหงื่อออกเยอะเลยเนี่ย ตอนนี้อยู่กรุงเทพนะคะ กำลังรอรถไปหมอชิตจ้า สายเก้าหกกับปอหนึ่งสี่ห้า อ่า นั่งอยู่หน้าห้างค่ะ เดี๋ยวรถก็มาแล้ว สวัสดีค่ะ คันที่เราจะไปมันยังไม่มา รอแบบเหงื่อไหลไคลย้อย <laughs> นี่นั่งอยู่ห้าห้างนะ ให้ดูให้ดูให้ดู อ่า นี่ข้างหลังเป็นห้างนะ ห้างห้างห้าง รถยังไม่มาเลย สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้าง ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทุกท่านเลย ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจ้า บ๊ายบาย ขออนุญาตลงไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ อืม